วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่แวะเอาอาหารมาให้พวกเด็กๆสี่กุมารในป่า สามดำ <laughs> น้องสวย หลังอานด้วยนะเนี่ย อย่าไออีกตัวหนึ่งก็หลังอาน นี่หมาสามสี่ตัวนี้พูดถึงถ้ามีเจ้าของหรือว่ามีคนเลี้ยงนะ สวยนะคะมันเจ้าตัวนั้นอะดำแววหลังอานเลย แต่ละตัวคือสวยหมดอะ เสียดายเนาะที่น้องเป็นหมาจร นี่ถ้าเกิดว่ามีเจ้าของและเลี้ยงดูดีๆนี่สวยมากเลยอะ <sighs> คนก็ช่างเอามาเนาะเอามาปล่อย ที่แบบนี้ ไม่คิดว่ามันจะหากินยังไง สู้ดีก็เอาไปปล่อยแถวแบบ แถววัดก็ยังจะดีกว่านะรู้แหละว่า มันเป็นการไม่สมควรนะแต่ว่าก็ยังดีกว่าเอามาทิ้งในป่าไงมันจะหากินตรงไหนอะอย่างน้อยถ้าไปทิ้งแถวแถววัดอะมันยังพอได้เตะๆไปหากินตรงโน้นตรงนี้ไง รบกับคนไปบ้างอะไรบ้างก็ช่างเถอะเนาะดีกว่าอดไง ให้อยู่ตรงนี้คืออดน่ะ แม่ก็เลยต้อง มีภาระเพิ่ม เขาต้องเอามาให้เขาทุกวันวันละมื้อเหมือนกัน วันละมื้อก็ดีกว่าไม่ได้กินเนาะ <laughs> เพราะคนก็จีอดอยู่แล้ว เอ็นดูนี่ นึกถึงเวลาฝนตกไม่รู้ไปแอบตรงไหนอะ แต่มันดีอย่างหนึ่งนะคะตรงเนี้ย มันดีตรงที่ว่า ความปลอดภัยอะค่ะหมายถึงว่าจะไม่โดนทำร้ายไม่โดนวางยา นั่นคือสิ่งที่ดีนะคะ ถ้าในกรณีที่ว่ามีคนให้อาหารน้องน้องไม่อดเนี่ยตรงนี้คือจะปลอดภัย ปลอดภัยจากการถูกรถเหยียบปลอดภัยจากการถูกวางยาหรือโดนคนทุบตีอะค่ะ